สวัสดีวันอาทิตย์นะครับตอนเย็นๆเลิกโอทีมา บ้านได้สักพักละ อ่ะวันนี้มานี่ แม่เก๋จัดให้แก้เมื่อยแก้เหนื่อยวันนี้วันอาทิตย์ที่อะไร อาทิตย์ที่23นะนี่นะครับมันอาจจะซ้ำกับเมนูที่ผมอัดคลิปไปแต่ อร่อยไม่เหมือนกันหรอกกินนอกบ้านนี่นะส้มตำปลาร้าไก่อบหม้อไฟฟ้าแล้วก็ผักตำถาดใบแม่เก๋ เต็มเต็ม วันนี้แก้เมื่อยหน่อย เป๊ปซี่ โอ้โห เติมเป๊ปซี่หน่อย นะครับ วันนี้ขอแก้เมื่อยหน่อยนี่นะแก้เมื่อยหน่อยแบบแช่เย็นมาเลย นี่แช่เย็นมาเป็นแบบ ไอ้นี่อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรนะ ปิดโล่ไว้หน่อย ไม่ต้องห่วงนะครับทานอยู่บ้านนะครับเติมหน่อยนึง หวาน เจี๊ยบเจี๊ยบ นั่นคือผมไม่ค่อยได้กินหรอกผมว่าขวดเนี้ยปีหนึ่งอ่ะ
อืม เกิน
ขวดเนี้ยปีหนึ่ง
เวอร์อะ
<laughs> ไอ้เก๋บอกเวอร์ ขวดเนี้ยปีหนึ่งผมกินวันละฝา นั่นเอง ผมกินวันละฝาวันละฝาไม่มีหมดหรอก เนี่ยเพิ่งได้ไปแค่ครึ่งเดียวเองไงได้ไปแค่ครึ่งเดียวเอง ไปหมดได้ไง ปีหนึ่งอะแหละถึงจะหมด ชื่นใจกินกับโค้ก ชื่นใจมากๆเอาลุยเลยแล้วกันมานี่ ตำปลาร้าใบแม่เก๋ ใจเย็นๆนะวันนี้เดี๋ยวลวกปากอีก หอม อยากเอากลิ่นให้ FC ดูเลยอ่ะ ส้มตำกัน แซ่บเหมือนเดิม ลุยเลยครับแม่เก๋กินด้วยกันเลย โอ้แซ่บเหมือนเดิมอ่ะ แล้วก็ได้ ชาดำแก้เหนื่อยหน่อย ไม่รู้เห็น อันนี้หรือเปล่าแม่เก๋กินด้วย เห็นมัน ลุยเลยแล้วกันเอาคำเล็กๆนะ เห็นไหมเห็นเอาข้าวไหม ดิ อุ้ยโอ้โอ้ โอ้ยร้อน ร้อนจริง โอ้โหผักสดๆ ส้มตำบายแม่เก๋ แก้เมื่อยแก้เหนื่อย โอ้ โอเคครับขอบคุณครับ